ม่วงลายพี่น้อง บักม่วงลายบักม่วงลายไปกินส้ม ลือสวนแตงลือข้างแตง นี่เลยหน่วยหนึ่ง นี่ยี่น้ำเงาไม่หน่วย เอ้ยบักม่วงน้ำดอกไม้มันแตกมันเน่าพุ่นน่ะ ฟ้าลั่นเว้าผิดพี่น้อง <laughs> น้ำดอกไม้ว่าสั่นบางหน่วยนี่นะคูโรอยู่เป็นปานหน่วยละกิโลพุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่คักแท้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เบิ่งนะมันแตกมันเน่าสิ
แหน่แต่อ่อนก้อนนะพี่น้องเดือใจวะ
มันเน่ามันแตกอาซาว่า หน่วยนั่นใหญ่คักเนาะไปแต่หน่วยละเดียวนะกิโลนึง บักใหญ่เลยพี่น้อง ใกล้มาเขาห่ม
เดี๋ยวนี้เอาที่ใช้นั่นนะ
แม่เพิ่นถอนไม้ถอนข้างบักแตงออก สวนบักม่วงจ้ะ ยังก็กำลังออกดอกรอบใหม่ออกดอกบันไดฝนกระทบมาวันนั้นเด้ ดำอีกละพี่น้องเอ้ยพี่ ต้องดอกบักม่วง ดอกบักม่วงถือฝนดำ นี่ออกมารอบใหม่อีกเด้นี่ ออกมาแล้วก็ดำคือเขาฝนตกบ่เศร้า
ตัดเบิดแล้วแต่ท่อนนี้เราก็ตัด
ทัดยัง
ม่วงเจ้าตัดเบิดแล้วเดี๋ยวแต่ท่อนนี้เราก็ตัดเขา
ตัดเทศยังเนาะ บันนี้ยาวคนตัดถิ่มแท่งได้บันนี้พี่น้อง
ตัดข้างแล้วเอา ตัดทิ้ง ปลูกอีหยังเนาะเขาเอิ้น
เขาเจ้าปลูกใบกระท่อมกันพี่น้องช่วงนี้กำลังฮิต กิโลละ500ช่วงนี้ ปกติคนปลูกหลายก็สิโลละ30 40คือกันนะจ๊ะ ใบเนาะสั่งกิโลขายพี่น้องเขาเจ้ากำลังสิเอากับใบกระท่อมมาปลูก นี่ใกล้จะเอาไปย่ำกินหมากนกมันแม่พี่น้องหลายลายมองในน้ำดอกไม้แม่ผู้ให้คักเนาะ ผู้ให้น้ำดอกไม้ มื้อนี้พามาเมืองแม่อันถอนข้างบักแตงเก่า ออกสิเฮ็ดหยังปลูกใหม่มันปนกันกับมันแก้วนำเด้อนี่พี่น้องหกหก หญ้ามันขึ้นเขี้ยมัน มันได้เก็บขายทีละ50 60 40แล้วแต่ร้อยแล้วแต่หน่อยหลาย เดี๋ยวมันยังมีหมากอยู่เด้ล่ะนี่เดี๋ยวคือถอนมันมื้อนี้นี่หมากน้อยๆขึ้นมาเด้นี่ ถอนมันเนี่ย ครับ แดเนียลเอิญ ยังมีอีกเสยเด้ นี่เด้แม่ ให้พี่น้อง โคโลอยู่เนี่ย โคโรอยู่นี่โคโล หลายมากอยู่ใส่ถุงขายถุงละ10 บาท นี่แต่น้ำบ้านเฮานี่ละ10 บาทน้ำตลาดบ่มีเด้อน้ำตลาดมีแต่เศร้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อ ยายส่ง ขาย10 บาทคนเดียว แต่บักเขียดไอ้บักเขียดอันซุป ก็บ่มีได้10 บาทเขาเจ้าขายเศร้าวิตยายอ้วนขาย10 บาท ขายแพงว่ามีคนซื้อ ขายถึกๆจึงได้ขายของ ซื้อเก่าละมันอึดมันอยากเนาะพี่น้องเนาะ เอารถนี่ยังคือเป็นแลนทั้งหัวคน แดเนียล นี่ดี พี่น้องมึง
ขนาดมันหันยังบ่เห็นเลยเห็นเลย
เอียงแท้
เดี๋ยวเราไปปลาเปียกออก เอากับเราไป
จุกจิก บักจุกจิก บักจุกจิกหมาบักจุกจิก นี่นะพี่น้องดอกมะม่วงมันฝนตกลงมาใส่ดำอีกแล้วแม่จ้า เนี่ยโอ้ยยังได้สิได้เงินเนาะ เฮ็ดออกดอกมาได้กระดำมาด้านเนาะ ฝนเนี่ยโอ้ยบักม่วงแก้ว ม่วงแก้วเอาไปตำกินมีอยู่ซี่หมากนะ เนี่ย สวัสดีครับพี่น้องนั่นละ เอิญพี่น้องมาเล่นนะ
ไม่เยอะ
สวัสดีครับน้องแดเนียลครับ
น้องเดยังไม่เรียนนะ
เล่นรถครับ
ไม่เรียนดู
รถน้องแดเนียลกับห้างห่างแดเนียลบอกเลขก็บ่ถือก บอกเลขพี่น้องนะ
กับที่ได้ที่รถ
เลขออกตัวใดก่อน
แบ่งกับบได้
แล้วเรียกพี่น้องสิซื้อให้เลขออกตัวใด
เรียกออกตัวใดบัว
เอาบอกดีๆออกตัวใดก่อน ออกตัวใดบุบ่รู้เรื่องเลย ยายทรงแกะเมืองนั่นดอกไม้สีทอง ทั้งดำทั้งลายพี่น้องสุดเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะจ้าพาว่า อันเล่นสวนบักแตง ถอนข้างบักแตงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีครับแม่ละ ขอบคุณครับ เยี่ยมหวานใส่พี่น้องนะ เยี่ยมหวาน